ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีภารกิจพิเศษสำหรับขบวนรถพิเศษชำรุด นะครับต้นทางนครราชสีมาปลายทาง โรงงานมักกะสันนะครับ นี่ก็คือ ขบวนพิเศษชำรุดนะครับ ซึ่ง จะนำรถ เจ อาร์ West คันนี้นะครับซึ่งเป็นรถนั่งปรับอากาศ ชั้นสอง หรือว่าอดีตเคยเป็นรถไฟ Blue Train นะครับรถไฟ Blue Train ที่เคยประจำการอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับภายหลังปลดระวางแล้วนะครับ ทางการรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ได้มอบ รถ เจ อาร์ West ซึ่งเป็นรถ Blue Train เนี่ย ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยมา รู้สึกคันนี้นะฮะก็ หลายปีแล้วนะฮะหลายปีแล้ว นะครับมอบมาให้แล้วก็เราก็ได้เอามาวิ่ง นะครับในเส้นทางสายเชียงใหม่แล้วก็เส้นทางสายใต้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะกำลังมีนโยบายที่จะเอารถ เจ อาร์ West นะครับ เจ อาร์ West รุ่นเก่าที่ ถูกทิ้งให้ มีสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะจะนำกลับไปปรับปรุงอีกนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยนะฮะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมกันว่า นะครับรถ เจ อาร์ West นะครับคันนี้นะฮะ วันนี้นะครับมีสภาพเป็นแบบนี้แล้วก็คอยติดตามชมนะฮะว่า นะครับหลังจากที่ปรับปรุงเสร็จแล้วนะฮะจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพซึ่ง ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่หรอกนะฮะ ดังนั้นนะครับการที่จะลาก นะฮะรถพ่วงที่มีสภาพที่ไม่พร้อมจะใช้งานเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบในอุปกรณ์ช่วงล่าง นะครับเรื่องล้อเรื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็จะลากไปกับขบวน ขบวนที่จะ ลากหัวรถจะจะลากรถคันนี้ไปเนี่ยนะครับจะเป็นถูกตั้งให้เป็นขบวนพิเศษชำรุด นะฮะก็คือมีขบวนมีมีรถที่ชำรุดอยู่ในขบวน นะครับ เรียกว่าขบวนพิเศษชำรุดนะครับการต่อท่อลมเบรกเนี่ยนะฮะจะมีการเดินท่อใหม่ขึ้นมาเส้นหนึ่งนะฮะเป็นท่อลมเบรกนะฮะซึ่งเดินเดินท่อใหม่ชั่วคราวนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้นะครับรถคันที่ชำรุดเนี่ยคือ เจ อาร์ เอส คันนี้ มันไม่มีเบรกนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเดินท่อมาใหม่เส้นหนึ่ง นะครับตั้งแต่ รถคันด้านหน้านะฮะซึ่งอยู่ตอนหน้า เดินท่อไปหารถคันที่อยู่ข้างหลัง นะครับแล้วก็จะต้องมีรถคันหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น รถที่สามารถใช้การห้ามล้อหรือใช้เบรกได้เนี่ยคันสุดท้ายประกบไว้อีกคันหนึ่ง นะฮะนั่นหมายความว่า รถข้างหน้าทั้งพวงเนี่ยนะฮะทั้งขบวนเนี่ยนะครับทั้งชุดเนี่ยนะครับตั้งแต่หัวรถจักรมาจนถึงรถคันนี้ นะครับสามารถใช้เบรกได้นะฮะสำหรับรถ เจ อาร์ เอส คันนี้นะครับไม่สามารถใช้เบรกได้ แต่คันสุดท้ายนะฮะยังใช้งานระบบเบรกได้หมายความว่าเขาต่อท่อลมผ่านรถคันนี้ไปเลยนะฮะก็คือพาสไปเลยนะฮะไปถึงรถคันสุดท้ายนะครับเพื่อกรณีสมมุติว่า ขบวนรถวิ่งไปแล้วเกิด ขอพ่วงหลุดนะฮะมีความเป็นไปได้ไหมนะฮะมีความมีโอกาสเกิดขึ้นได้เกิดขอพ่วงหลุดนะฮะสมมติรถ เจ อาร์ เอส คันนี้นะครับเกิดขอพ่วงหลุดกับรถบชสคันนี้ ระบบเบรกนะฮะคันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะสามารถสั่งการเบรกได้นะครับ ทำให้รถอ่า เจ อาร์ เอส คันที่ไม่มีห้ามล้อเนี่ยสามารถที่จะหยุดได้ด้วย นะฮะอันนี้เป็น อ่าเป็นเป็นการ อ่าป้องกันเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น นะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะฮะขึ้นไปดูสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะบรรยากาศสภาพนะฮะรถ เจ อาร์ เอส คันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะฮะ อ่า ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมเคยพาเพื่อนๆนะฮะขึ้นมาชมหรือยังนะฮะตอนที่มันจอดอยู่ในย่านนะแต่ว่ามันจอดจอดนานมากแล้วนะฮะ อันนี้นะฮะเป็นสภาพนะครับ อ่า อันนี้เป็นเป็นน่าจะเป็นห้องห้องอ่างล้างมือห้องล้างหน้าห้องแปรงฟันอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับ เป็นห้องน้ำ นะครับอันนี้เป็นห้องสุขานะครับ แล้วก็ มีป้ายบอกว่าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเขื่อนป่าสักโปรดใช้งดงดใช้ห้องสุขา ระหว่างสถานีแก่งเสือเต้นโคกสลุงและก็สุรนารายณ์นะฮะ แสดงว่าก็คือรถชุดเนี้ยนะเคยถูกใช้ใน เส้นทางเขื่อนป่าสักด้วยนะครับเป็นขบวนรถ สำหรับท่องเที่ยวขบวนรถนำเที่ยวนะฮะ นะครับอันนี้เป็นเบรกฉุกเฉินนะครับของ รถญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเขาออกแบบมานะฮะอันเนี้ยนะฮะเป็นตัวดึงนะฮะดึงเบรกฉุกเฉินนะครับหมายว่า อ่าตัวเนี้ยนะฮะเป็นก๊อกก๊อกลมเบรกนะฮะ นะครับเป็นก๊อกลมก๊อกลมเบรก ไม่รู้ว่าเปิดประตูเข้าไปได้ไหม นะฮะ เปิดได้นะฮะ ไม่ได้กลัวอะไรนะฮะนอกจากรังต่อรังแตน โอ้ประตูยังใช้งานได้ดีอยู่ฮะระบบ อ่าไฮดรอลิกของประตูเนี่ยนะฮะดูนะฮะ มันยังใช้ได้ดีอยู่ นั่นไงตัวอะไร <laughs> คือระบบนี้ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะประตู อ่าเอาไปมักกะสันรอบนี้เนี่ยนะครับ อ่าเข้าใจว่าจะนำไป รีโนเวทใหม่ นะครับ เพราะว่าสภาพนะครับก็ ค่อนข้างจะนะครับ นี่แหละฮะแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นบชทป หนึ่งศูนย์สี่ บชทปก็ย่อมาจากรถโบกี้ชั้นโทปรับอากาศ นะครับรถคันนี้เราได้รับ นะครับมอบมาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ คือเราไม่ได้เอามาสภาพแบบนี้นะต้องบอกก่อนว่าตอนที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยคือสภาพใช้งานได้ดี นะแต่ว่า มี นโยบายในเรื่องของการที่จะปรับปรุงรถ เจ อาร์ West รุ่นนี้เป็น Power Car คือเป็นรถโบกี้ไฟฟ้ากำลังนะครับทำให้มีรถ เจ อาร์ West บางส่วนที่ได้รับการปรับปรุงแต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็ถูก จอดไว้นะฮะแล้วก็มีสภาพแบบนี้นะฮะ นะครับกระจกแตก หมดเลยนะฮะก็ จริงๆที่กระจกแตกเนี่ยก็คือ นะฮะจอดไว้แล้วก็มีพวกวัยรุ่นเอาหินมาปาใส่ ฮะก็นี่แหละนะครับเป็นใช่เงี้ยนะ นะครับอันนี้เป็นโครงที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นเป็นโครงของ อ่าที่นั่งนะฮะชุดชุดอ่าเก้าอี้ชั้นสองซึ่งมันสามารถปรับเอนได้แล้วก็หมุนได้ด้วย นะฮะ เนี่ยนะครับแกนหมุนของ ของเก้าอี้นะฮะให้ให้ให้ชมกันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเดือยตรงกลางเป็นเหมือน เป็นเหมือนจานนะฮะเป็นเหมือนดิสนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบองศา นะครับเพื่อเพื่อเปลี่ยนทิศทางเวลาที่ จะหันหน้าไปตามทางของขบวนรถเนี่ยนะฮะสามารถปรับเก้าอี้ได้ทั้งหมดทุกแถวนะฮะ แล้วก็ยังมีอ่าอุปอ่าเขาเรียกว่า นะครับถาดเอาไว้วางสำหรับวางโทรศัพท์วางอะไรได้ด้วย นะครับ รถคันนี้ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ รถญี่ปุ่นเนี่ยที่มามาประจำการที่บ้านเรานะส่วนมากนะฮะ เครื่องปรับอากาศเนี่ยจะใช้ได้ดีเกือบทุกคันเลยนะฮะใช้ได้ดีมาก แล้วก็ แอร์หนาวแอร์หนาว <laughs> แอร์หนาว นะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับภายในตัวรถ เจ อาร์ West เนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยค่อนข้างกว้าง นะครับพื้นที่กว้างมากนะครับกว้างกว่ารถบชสบ้านเรา นะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาใช้รางที่มีขนาดกว้างกว่าเรานิดนึง นะเพราะฉะนั้นมิติของตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะดูแบบ ไม่อึดอัดนะฮะเวลาเข้ามาอยู่ในในรถ เจ อาร์ West นะครับ จะค่อนข้างจะดูดี นะครับพอรถเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ รถปรับปรุงรีโนเวทเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วก็จะแบบว้าวนะฮะว่า มัน สุดยอดไปเลยนะฮะ ทีมช่างมักกะสันนะฮะสามารถที่จะทำทำรถสภาพแบบนี้นะครับให้กลายเป็น เหมือนรถใหม่ป้ายแดงได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องย้อมแมว <laughs> ไม่ได้ย้อมแมวนะ อ่าอันนี้ย้อมรถไฟ <laughs> คือทำใหม่ นะครับ นะครับ ลงมาดูทางฝั่งนี้นะครับ ก็ เป็นสภาพที่ เอาตรงๆหลายคนยังสงสัยว่าเฮ้ยเขาจะไปทำอะไรยังไงให้มันให้มันกลับมาปิ้งปังได้นะฮะอ่ะคอยดูฝีมือช่างรถไฟมักกะสันนะครับ คอยชมครับเชื่อว่า อ่าสำหรับรถคันนี้นะฮะสำหรับรถคันนี้สภาพแบบนี้นะ ผม อ่าผมว่าไม่เกินหนึ่งปี นะครับหนึ่งปีไม่ได้หมายว่าเขาทำแต่รถคันนี้นะเขาทำรถคันอื่นด้วยแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาใช้เวลาเนี่ยไม่เกินหนึ่งปี เราจะได้เห็นรถที่มีสภาพ สวยงามนะครับสวยๆเลยแหละ นะฮะ อันนี้ เป็นเพจ เป็นตาราง นะครับบอกการทำวาระนะเห็นไหมฮะเพื่อนๆจะเห็นว่าอ่าเขามีการตีตารางแบบเนี้ยแล้วก็กำหนดว่า มีการซ่อมบำรุงกี่ครั้งที่ไหนบ้างนะฮะอันนี้คือหลังจากที่ออกมาจากมักกะสันเนาะ นะเขาก็ตีตารางแบบนี้กทเนี่ยก็คือ อ่ากรุงเทพนะฮะโรงงานกรุงเทพ ยี่สิบเก้าเดือนสามปีห้าสิบนะฮะ สิบห้าปีที่แล้ว อันนี้ยี่สิบแปดเดือนสิบสองปีห้าหนึ่งนะครับมีการทำวาระอยู่เรื่อยๆแล้วก็เดือนอ่าเดือนหกปีห้าสองเนี่ยนะฮะก็มีการทำวาระมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเพจดั้งเดิมนะครับที่มาจากญี่ปุ่นนะฮะ เพจดั้งเดิมที่มาจากญี่ปุ่น นะครับ ก็ เดี๋ยวจะได้เห็นว่า หลังจากที่มีการ ซ่อมบำรุงนะฮะหลังจากที่มีการนำไป ฟื้นฟูสภาพ รถคันนี้นะครับจะ กลับมานะฮะเฉิดฉายบน รางรถไฟของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ย จะได้ เห็นว่าเฮ้ย การรถไฟแห่งประเทศไทยเรามีศักยภาพในการที่จะ ฟื้นฟูสภาพของรถ ที่ถือว่า เก่าแล้วนะให้กลับมาวิ่งได้โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ